สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub ดอท คอม นะครับ วันนี้ผมจะมาคั้นน้ำผักเคลนะครับ ผสมแอปเปิลผสมสับปะรดนะครับ จากเครื่องคั้นน้ำผลไม้แยกกากระบบเกลียวเดี่ยวแนวตั้งรอบต่ำรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ยี่ห้อ Hurom รุ่น เอส สามสิบ นะครับ ก่อนที่เราจะมาสาธิตวิธีการคั้นน้ำผักผลไม้แต่ละชนิดกัน เดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณของผักเคล สับปะรด และแอปเปิลเขียวกันสักนิดนะครับ เคลเป็นผักตระกูลเดียวกับผักคะน้า หรือเรียกอีกอย่างว่าคะน้าใบหยิกนะครับ และเป็นผักที่ได้ชื่อว่าเป็น Queen of Green เลยนะครับ เพราะในผักเคลนั้นมีคุณค่าทางอาหารสูงมาก เมื่อเทียบกับผักชนิดอื่นๆเลยนะครับ สารอาหารที่สำคัญในผักเคลที่พบมาก ได้แก่วิตามิน เค วิตามิน A วิตามิน C แมงกานีส ทองแดง และพบมากรองลงมาคือวิตามิน บี หก ไฟเบอร์ แคลเซียม โพแทสเซียม วิตามิน E และวิตามิน บี สอง เลยนะครับ ประโยชน์ของผักเคลมีด้วยกัน สี่ อย่างที่สำคัญสำคัญนะครับ หนึ่ง มีวิตามิน เค สูง ช่วยในการบรรเทาอาการเลือดออกภายในนะครับ ช่วยบรรเทาอาการประจำเดือนมามากกว่าปกติสำหรับสตรี และยังช่วยในการป้องกันโรคกระดูกเปราะได้อีกด้วยนะครับ สอง วิตามิน A และ C และสารอาหารอื่นๆ ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ให้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากมายนะครับ ช่วยในการป้องกันและยับยั้งการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วยนะครับ สาม มีไฟเบอร์และโอเมก้าสามสูง แต่ให้แคลอรี่ต่ำ จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะครับ สี่ นอกจากวิตามิน เค ยังมีส่วนช่วยให้เลือดแดงแข็งตัวได้ดีนะครับ ช่วยบำรุงกระดูก ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคกระดูกพรุน ช่วยเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูก และมีส่วนช่วยในการดูดซึมแคลเซียมให้เข้ากระดูกได้อีกด้วยนะครับ อืม ประโยชน์เยอะจริงๆนะครับ ลำดับแรกเรามาประกอบเครื่องกันก่อนนะครับ ก็เอาโถแยกน้ำแยกกากวางลงไปนะครับ แล้วก็เอาถ้วยกรองกากนะครับ กับโครงใบปาดวางลงไป แล้วก็เกลียวนะครับ รุ่นนี้ประกอบง่ายนะครับ แล้วก็ฝาปิด แล้วก็หมุนให้เข้าล็อก คราวนี้เราก็เริ่มมาคั้นผักเคลกันได้นะครับ ผมจะเริ่มจากผักเคลก่อนนะครับ เอ่อ ผักเคลเนี่ยก้านจะค่อนข้างเหนียวนิดนึงนะครับ เราก็ต้องหั่นช่วยเครื่องนะครับ ถ้าเผื่อผักอะไรที่ค่อนข้างเหนียวนะครับ เราก็ต้องหั่นช่วยเครื่องนิดนึง โอเค ผมก็เริ่มเปิด เปิดเครื่องแล้วเราก็ใส่ผักเคลลงไปได้เลย รุ่นนี้เขาดีไซน์มาให้ใส่ผักผลไม้ได้ทั้งสองช่องนะครับ ด้านนี้ก็ได้ด้านบนก็ได้นะครับ พอผมใส่สับผักเคลไปได้สักระยะหนึ่งผมก็ใส่ แอปเปิลครับลงมา แอปเปิลเขียวนี่ถือเป็นพื้นฐานเลยนะครับในการทำน้ำผักผลไม้นะครับ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่ลงไป ต่อไปก็เป็นสับปะรดนะครับ สับปะรดนี่จะช่วยให้รสชาติของน้ำผักผลไม้ดีขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เราก็สลับด้วยผักเคลเหมือนเดิมนะครับ การหั่นชิ้นเล็กๆนี้ก็มีข้อดีนะครับ เพราะว่าเราได้สำรวจผักผลไม้แต่ละชนิดที่เราจะใส่ลงไปในเครื่องนะครับ ว่า มีสิ่งสกปรกติดมาไหมนะครับ ส่วนไหนเน่าเสียเราก็คัดออกได้นะครับ เอาสับปะรดเพิ่มรสชาติอีกสักนิดนะครับ Hurom รุ่น เอส สามสิบ รุ่นนี้ทำช่องใส่ผักผลไม้ใหญ่กว่ารุ่นเดิมนะครับ เวลาใส่ก็ใส่สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ การทำงานการดึงผักผลไม้เข้าห้องคั้น ดีกว่ารุ่นเดิมฮะ ผมก็ต่อด้วยผักเคลอีกสักนิดนึงนะ ผักเคลนี่ถือเป็นราชาแห่งสีเขียวเลยนะครับ สับปะรดอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ เทคนิคในการใช้เครื่องคั้นน้ำผลไม้ไม่ว่ารุ่นไหนนะครับที่เป็นสกัดเย็นระบบเกลียวเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใส่ของนิ่มของแข็งสลับกันไปนะครับสุดท้าย เราก็ใส่ เราก็เหลือที่ของแข็งๆไว้สักนิดหนึ่งอย่างอย่างในเนี้ย ถ้าพิจารณาแล้วแอปเปิลเนี่ย น่าจะ น่าจะแข็งมากที่สุดนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะได้ให้ตัวแอปเปิลเนี่ยครับ เขาไป เขาไปไล่กากที่ค้างอยู่ในสิ่งที่เราใส่ไปก่อนแล้วเนี่ยเขาให้ให้ดันออกมานะครับ ใช้งานสะดวกเลยนะครับเร็วเลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ผักผลไม้ชิ้นสุดท้ายไปแล้วเนี่ยอันนี้เป็นเทคนิคในการใช้งานเลยครับ เราก็จะผลัก ก้าน เปิดปิดช่องกากเอาไว้ตรงกลางเพื่อระบายกากออกไปนะครับแล้วก็เปิดเครื่องต่อไปอีกประมาณสองนาทีเพื่อให้เขาระบายกากที่อยู่ในห้องคั้นเนี่ยออกมาอย่างมากที่สุดนะครับ อพอเขากากเขาไม่ระบายออกมาแล้วเนี่ยผมก็จะปิดเครื่องนะครับ เห็นไหมครับว่าการคั้นน้ำผักเคลเนี่ยง่ายมากนะครับแต่คราวนี้ ผมจะให้ดูอย่างนี้ครับตรงนี้จะมีฟองนะครับสาเหตุที่มีฟองเพราะอะไรครับเพราะว่าในผักเคลเนี่ยก็มีออกซิเจนอยู่ข้างในหรือว่าในเปลือกของแอปเปิลเขียวก็ตามเนี่ยเขาก็จะมี โพรงอากาศอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นเขาโดนบีบด้วยเครื่องสกัดเย็นเนี่ยครับ ฟองก็จะออกมาด้วยนะครับไม่ใช่ฟองที่เกิดจากออกซิเดชันนะครับเพราะฉะนั้น พอนี้เราก็ วนสักนิดนึงนะครับ โอ้ก็สีเขียวสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตลองชิมสักนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ สีสวยมากครับ แล้วก็สดมากด้วยนะครับ นะครับ ขออนุญาตชิมสักนิดนึงนะครับ อืม รสชาติดีมากครับ อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวัน ดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ